สวัสดีครับเพื่อนๆในช่องครับ วันนี้มารีวิวสินค้าจาก Lazada นะครับ ตัวนี้เป็นขาแขวนทีวีแบบตั้งโต๊ะนะครับ ผมประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ประกอบไม่ยากครับ ก็มีทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ ผมก็ได้มาจาก YouTube นะครับ ประกอบเสร็จแล้วก็เป็นตามนี้เลยนะครับ ไม่ยากครับ นี่นะฮะ ความสูงก็จากฐานมาจนถึงตัวแขวนนะครับ ผมว่าก็ต้องมีจากฐานตรงนี้นะฮะ มาถึงนี่นะฮะ ก็มีฟุตกว่านะครับ มากกว่า 40 เซนนะฮะ มากกว่า 40 เซน สำหรับโต๊ะที่เตี้ยนะฮะ ตัวนี้ก็จะทำให้สูงขึ้นมาได้เยอะเลยนะครับ เขาก็มีอะไหล่มาให้ทุกอย่างนะครับ พวกสกรูคู่มือนะครับ สกรูนี้ก็น่าจะเป็นสกรูสำหรับขันหลังทีวีนะฮะ เขาก็ให้มาหลายแบบอย่างละ4ตัว ตัวนี้ก็เป็นบูทนะครับ สกรูมี4ไซส์นะ1ไซส์2ไซส์แล้วก็เพิ่มให้ผมอีกนะ เพราะผมสั่ง2ชุด เขาก็ให้มาอีก ไซส์ยาว นี่นะฮะ เหล่านี้เป็นสกรูที่ไว้ขันหลังทีวีนะฮะ4ตัวแล้วก็แหวน4อันนี้บูชกรณีที่สกรูยาวเกินไปนะครับ ก็ให้มาครบคู่มือประกอบไม่ยากครับ เทคนิคการประกอบของผมนะครับ ผมก็ดูจาก YouTube เลย ขั้นแรกก็คือว่า เอาเสาเนี่ยฮะตั้งก่อนเลย เอาเสาตัวนี้ตั้งหงายที่เป็นรูน็อตขึ้นนะครับ หงายที่เป็นรูน็อตขึ้น แล้วก็เอาประกับพลาสติกเนี่ยรองให้เรียบร้อย แล้วก็เอาแผ่นกระจกนะครับหันด้านเงาออกนะครับ นี่นะแผ่นกระจกเนี่ยด้านเงาจะอยู่ด้านนอกด้านจะอยู่ด้านล่างนะครับ ติดฟุตเบสเรียบร้อยนะครับ มียางกันรอยนะฮะ วิธีทำขั้นแรกก็คือว่าเอาขาตั้งเนี่ยตั้งขึ้นโดยหงายรูน็อตนะฮะด้านที่เป็นรูน็อตขึ้นนะครับ แล้วก็เอายางรองนะครับ ใส่ไว้ก่อนแล้วก็เอาแผ่นเหล็กเนี่ยนะฮะไอ้แผ่นกระจกเนี่ยวางทับ แล้วก็จะมีประกับเป็นโลหะเล็กๆอีกตัวหนึ่งครับ แล้วก็ขันน็อต เราก็จะได้ชุดนี้ขึ้นมา นี่นะฮะนี่ยางรอง ด้านนี้ก็เป็นยางรองส่วนด้านหลังจะเป็นประกับเหล็กนะฮะ นี่นะฮะด้านหลังจะเป็นประกับเหล็ก เราจะได้ขึ้นเสาขึ้นมาเรียบร้อยเลย ทีนี้เราก็มาดูว่าเขาจะมีระยะให้เสียบอยู่ประมาณ3ระยะนะครับ เพื่อนจะเอาสูงเท่าไหร่อ่ะ ผมก็เอาสูงสุดเลย มันก็ได้ประมาณได้ประมาณ3ระยะอ่ะ เราก็เอาแผ่นแขวนเนี่ยนะฮะมาติดกับเสาโดยการน็อตเสียบเข้าไปจะมี4ตัว น็อตนี่เขาจะมีความพิเศษก็คือว่าคอเขาจะเป็นเหลี่ยมอยู่แล้ว ก็คือว่าน็อตมันจะไม่ดิ้นนะฮะเพราะว่ารูก็จะเป็นรูเหลี่ยม เป็นรูสี่เหลี่ยมตัวนี้เสียบเข้าไปก็จะเข้าพอดีกับ เป็นบ่าพอดีกับตัวน็อตเลยนะครับน็อตไม่ใช่น็อตกลมนะฮะคอก็จะเป็นเหลี่ยมเสียบเข้าไปก็จะล็อกพอดีเลย4ตัวแล้วก็ นี่นะฮะด้านหลัง ก็จะโผล่มาอย่างนี้นะครับเราก็เอาแผ่นพลาสติก ปิดรูไว้เลยกันฝุ่น แล้วก็ค่อยๆไล่ไปนะครับเอาแค่ตึงๆพอ ผมจะไล่ทะแยง1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4นะครับ เอาแค่ตึงๆนะฮะ อย่าเอาเยอะนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะบีบ เสาให้แบนแต่ผมว่าก็คงจะไม่แบนนะฮะนี่ฮะดูรูร้อยนะฮะ ด้านหลังเห็นชัดเลยจะมี1รู2รู3รู4รู เพราะฉะนั้นเพื่อนสามารถเลื่อนได้3ระดับเลยถ้าเอาต่ำสุดก็คือเอาชุดนี้ ต่ำสุดก็เอาชุดนี้นะฮะสูงสุดก็เอาชุดผมถ้าเอากลางๆก็คือชุดกลาง ได้3ระดับเลยนะครับ ส่วนตัวแขวนนี่ก็เขาก็จะมีน็อตสำหรับล็อกนะฮะคือเวลาเราแขวนทีวีแล้วจะได้ไม่แกว่ง ก็ขันตัวนี้นะฮะขันตัวนี้ให้มันมาชนกับ บ่าตัวนี้นะฮะทั้งสองด้าน ทีวีมันก็จะไม่แกว่งอย่างนี้นะฮะ มันก็จะอยู่เลยตัวนี้ก้มเงยซ้ายไหมสายไม่ได้นะครับ ก็เป็นปกติตัวนี้ก็ประโยชน์เขาก็คือว่าเพิ่มความสูง นะฮะ นี่นะครับ น็อตเนี่ยเป็นน็อตหัวเรียบนะครับเวลาขันจากด้านหลัง ใช้ประแจเบอร์14นะฮะ นี่นะฮะ ใช้ประแจเบอร์14นี่นะครับ ประแจก็เป็นประแจเบอร์14ถึงจะขันพอดีนะครับทีแรกผมเข้าใจว่าเป็นเบอร์10ไม่ใช่นะฮะเบอร์14ขันอย่างนี้นะฮะ1 2 3 4 1 2 3 4เอาทีละน้อยนะครับเอาทีละน้อย อย่าขันจนตึงนะครับจริงๆก็ขันลงไปได้อีกแต่ผมพอแล้วเพราะว่า ตัวนี้ประโยชน์เขาก็คือเอาไว้สำหรับล็อกจานที่เอาไว้แขวนนะฮะนี่ฮะตึงแล้วโอเคใช้งานได้ปกติดี ตัวแขวนเนี่ยก็เนี่ยฮะก็จะมีน็อตยึดอีก2ตัวนะ บางคนก็เข้าใจว่าเอ้ยเวลาแขวนไปแล้วมันจะแกว่งขึ้นอย่างนี้ไหมไม่นะฮะเขาจะมีน็อตร้อย ตัวนี้ให้ล็อกกับบ่านี้นะฮะเพราะฉะนั้นจะไม่แกว่ง ดูแล้วแข็งแรงดีครับ เพิ่มความสูงจากถ้าตั้งพื้นธรรมดานะครับขึ้นมาได้ประมาณโอ้โห ผมว่าเยอะเลยอะนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปเลือกดูแล้วกันนะครับว่าจะสูงขนาดไหนของผมว่าสูงขนาดนี้ผมก็พอใจแล้ว การประกอบง่ายดายครับไม่ยากเลย ก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับเพื่อนได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ในการเลือกซื้อสินค้าจาก Lazada นะครับ ตัวนี้เป็นขาแขวนทีวีแบบตั้งพื้นนะครับ ฐานเป็นกระจกนะครับ มีความหนาและแข็งแรงราคาประมาณ 400 บวกลบนะครับ แล้วแต่ร้าน ส่งเร็วส่งไวครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าเพื่อนชอบก็กดไลค์เห็นมีประโยชน์ก็กดแชร์นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ และสวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ ขันนี่ใช้ ขันนะตัวนี้ใช้เบอร์ 14 นะครับ ประแจแหวนก็ได้ปากตายก็ดี แต่ผมแนะนำให้เป็นแหวนนะครับ แหวนมันจะแข็งแรงหน่อย นี่ฮะ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ และสวัสดีครับ ผมอุตส่าห์เอากล่องเครื่องมือมาไม่ได้ใช้เลย ใช้ประแจตัวเดียวจบ แล้วก็ไขควงตัวหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ